สวัสดีครับ ผมตัว Artery นะครับ วันนี้ก็จะมาเปิด status แล้วก็ของสวมใส่ของ Naofumi นะครับ อ่า ทีนี้นะเดี๋ยวผมเปิดไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยไล่ไปทีละอย่างนะฮะ เพื่อนๆก็ค่อยๆดูกันไปนะครับ ทีละค่าทีละค่านะฮะ ว่าอ่ามันมันจะผสมกันหลายๆค่านะ กว่าจะเป็นอันนี้ของผมอาจจะไม่ได้ใส่ดีอะไรนะครับนะ แต่ก็ไปฟาร์มตรงอะไรนะ แจเขียวตรงบอสเบฟไทเพื่อลุ้นประดับได้เนาะ อ่า ก็เดี๋ยวลองดูว่าผมใช้ประมาณไหนนะครับ ก็มีสร้อยงูออฟในสิบครับ แล้วก็แหวนทั่วไปนะเทมปัสอแวงแมลงอเวกนะฮะลิ้นพันไปหมดแล้วนะฮะ <laughs> คริลิงบวกสี่นะครับ แล้วก็จะมี ลิงออฟลักนะครับบวกสอง แล้วก็เป็นหัวเจาะเลทแปดนะครับ ก็มีมอเตอร์ไซค์หกห้านะฮะ แอมแปด แล้วก็จะมีพรมพาราเดียมไฟเตอร์นะครับ เข็มขัดสิบแปด คอบวกสิบ จริงๆ คอบวกสิบเนี่ย ผมว่าเอาจริงนะ ถ้าต้องการ damage สำหรับสายฟาร์ม แล้วถ้ายืนได้แล้วเนี่ย ใส่บวกสิบก็พอนะฮะ อ่า แต่ถ้าใครมีงบใส่มากกว่านี้ก็ยิ่งดีครับนะ ยิ่งดี อ่า แล้วก็นี้เป็นดาบ หนึ่งรูเจาะหนึ่งรูฮะ ที่ผมบอกไปนะฮะ ก็ราคาไม่แพงนะ แต่ status นี่ก็พอได้ครับ แล้วก็ แอม อันนี้ก็เป็นแม็กคีนะฮะ เป็นบูตตันนะครับ เสื้อฟ้า ข้างนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลยครับ บูตตันเหมือนกัน แต่เป็นอาร์เคเดียมนะฮะ เป็น master แล้วก็ข้างนี้ก็เป็นมือ แอม สิบเจ็ด นะครับ แม็กสอง อันนี้ไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า จริงๆมือถ้าใส่ master ได้ก็ดีครับ เพราะว่ามันได้ค่าการ rate นะ มันดีกว่า อันนี้ก็เป็นหูดิฟบวกหกนะครับ ในสิบ กำไรจอกกรอบเป็นคลิกเก้า แอม สามนะ แล้วก็ด้านในสิบนะฮะ อันนี้เป็นคลิกเจ็ด แอม สี่นะครับ อันนี้เป็นเท้า แอม สามรูคู่เดิมที่เคยใส่นะ ก็ซื้อกลับมาแล้ว แล้วก็ แอม สามเจ็ดนะฮะ อันนี้เป็น Effector Top อันนี้เป็น Bruce เป็นหินกัดนะครับ ก็เป็น Off Attack สิบเจ็ด พี วี พี วี เก้า นะครับ ก็คือเจาะเกาะกับมอนเนี่ยบวกเก้า แล้วก็มีปฏิเสธเทเนอีกสามสิบ ก็พอได้ครับ Effector Top ข้างถึกครับ แล้วก็อันนี้ Primitive Defense เนี่ยผมจะแนะนำนะ ใครที่ ยังไม่มีใช้ก็ไปหาถูกๆมาใช้ก่อนก็ได้นะครับนะ จะเป็นรองท็อปเป็นออฟอะไรก็ได้อะเอาแบบตามงบนะครับ เอามาใส่ก่อน เพราะว่าเวลาที่กด skill เนี่ยมันรีด damage ได้เยอะมากนะฮะ ก็ ระหว่างไม่ใส่ไม่ใส่อะคีประมาณห้าสิบกว่า แต่พอใส่ปุ๊บคีนี่บวกไปร้อยกว่าเลยนะครับนะ ตอนที่กด skill นี้นะฮะ อ่า แล้วก็นี้เป็นชามผสมนะฮะ ก็เป็นเนี่ยผมจะเน้นแอมนะ ก็ราคาไม่แพงมากแต่บวกแอมอีกห้าก็โอเคครับ attack ยี่สิบเอ็ดนิดหน่อยๆนะผสมผสมกันไปนะฮะ แล้วก็นี้เป็น Shield Cattle นะครับ ผมจะใช้เป็นการ rate สี่แล้วก็ พี วี Damage Reduction ก็คือไปสู้กับมอนเนี่ย กด skill นี้ Damage Reduction จะบวกสามร้อยหกสิบนะครับ เพราะว่าของสวมใส่ไม่ค่อยดีแล้ว เราไปสู้ใน wave ท้ายเนี่ย อ่า buff เนี้ยจะสำคัญมากนะครับ ขนทองก็ใส่สักสิบสองนะฮะ แล้วก็มีทาริสสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มีขนเงินสิบห้าพกคุมรอสักอันหนึ่งแล้วก็แหวนชี้บวกสองอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับการต่อออร่าเนาะ สัตว์เลี้ยงเน่าๆครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะ มีพวก accuracy ทั่วๆไปนะ มีคิเล็กน้อย มีเจาะอีกนิดนึง มีมิคิการเลตอีกหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น costume นะครับ เป็นเจาะนะ เจาะสามสิบ แล้วก็มีออฟในเป็นเจาะสิบคีแปดนะครับ เป็นเจาะคีคีแล้วก็นี้เป็น attack เจ็ดสิบนะครับ เป็นเจาะคีคีเหมือนกันนะ เจาะสิบคีหกนะครับ อันนี้ก็เป็นแอมหกนะครับ คีเก้านะ ก็หมดไปแล้วนะครับ ของสวมใส่ไม่มีอะไรที่เหลือ ต่อมาเรามาดูทีละอย่างนะครับ ผมจะเริ่มจากส่วนที่ผมชอบลืมแล้วกันนะ เป็นสมุดคอลเลกชันนะ มีคนเข้ามาถามบ่อยว่าคุ้มไหมที่จะทำเนี่ย ผมว่ามันคุ้มนะครับ ถ้าจริงๆ ถ้าเราค่อยๆแบบเก็บ status ไปทีละอย่างในเนี้ยเรื่อยๆนะฮะ ของพวกเนี้ย ไปฟาร์มมาแล้วเราก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งมาใช้ทำพวกนี้บวก attack rate บวกอะไรพวกนี้มันก็เพิ่มเลขแดงได้ แล้วก็ไปกับทุกตัวละครด้วยนะครับ คือตัวละครที่อะไรที่ปลดอ่าเขาเรียกว่า suitcase นะครับ Jewelry suitcase ออกมาเนี่ย ก็ quest ประมาณเรื่องร้อยสามสิบมั้งน่าจะประมาณนี้แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถ้าไปปลดมาแล้วเนี่ย ก็คือเราจะได้ค่า status ที่เราทำเอาไว้ทันทีนะครับ แล้วสามารถที่จะกากออกไปเพื่อที่จะขายได้ด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันไม่เสียเปล่านะฮะ อ่า ในช่องแรกเนี่ยผมก็จะยัดเป็นดันเนี่ยพวกนี้ครับ ดันเจ็ดห้า attack สิบ ก็จะมีอ่า เนี่ยครับ เป็นดันต่างๆนะบอกว่า attack rate คือยัดอะไรได้ก็ยัดไปเลยครับ มันก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ มีแอมมีอะไรพวกนี้ มีซิกกี้ damage เล็กๆน้อยๆผสมกันไปครับ เนี่ยฮะ ตามนี้นะ ค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่ เสร็จแล้วก็เป็นช่องสองเป็นช่อง map นะฮะ ก็มียังมีพวก damage คือสังเกตว่าผมจะพยายามยัดทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสู้มอนทั้งหมดเลยนะครับ เป็น attack defense อะไรพวกนี้นะครับ มีเจาะเกาะด้วยนะ ก็ค่อยๆทำกันไปเนาะ นี่อันนี้ชี้บวกห้านะครับ อ่า ช่องนี้ไม่มี ช่องนี้ยังไม่เสร็จสักงานเลยนะครับ ก็ค่อยๆทำไปครับ เรื่อยๆนะ ทำเท่าที่ไหวนะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องสมุดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นขอเป็นช่อง merit แล้วกัน เพราะว่าผมไม่ได้ทำมาเยอะนะ แต้มเพิ่งสี่หมื่นสองเองนะครับ ไม่ค่อยได้ลง war นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าทำช่องนี้เสร็จผมก็จะไปช่องถึกต่อนะครับ จะได้แบบสู้พวกเทมปัสพวกอะไรสบายขึ้นนะฮะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวถ้ามันแต้มขึ้นเนี่ย อาจจะต้องกลับมาพวกนี้ก่อน เจาะเกราะให้เต็มและ damage ให้เต็มอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปทำช่องนี้คือให้มันเต็มทีละหน้านะ ผมจะเป็นประเภทนั้นนะครับ ก็หมดละ merit ต่อไปก็เป็นเพื่อนบ้านเลยเมเดลนะครับ ก็ประมาณนี้ผมจะรีให้มันแบบบวกอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวกับ damage นะครับ เนี่ยก็นี้ก็ strength สิบก็บวกมาอีกนิดนึงฮะ ถึงแม้ว่าหนึ่ง strength มันจะบวกอยู่อ่าเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด มั้ง อ่าใช่ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเจ็ด บวกไม่ถึงหนึ่งหน่วยด้วยซ้ำนะฮะ อ่า ช่องนี้ก็มี Attack สิบห้า เพราะฉะนั้นการบวก Attack ตรงๆของ Force Shield มันเลยแบบ ดูมีคุณค่ามากนะฮะ เออ อย่างน้อยแบบได้นิดหน่อยผมขี้เกียจรีเยอะนะเปลืองมากนะครับ อ่า แล้วก็มาช่องนี้ อันนี้ก็กำลังเก็บอยู่นะฮะ ถ้าเต็มก็น่าจะบวกได้อีกนะช่องนี้ น่าจะบวกเยอะอยู่นะครับ อ่า ที่เหลือก็ปล่อยไปเพราะมันขึ้นยากมากนะฮะ ต่อไปก็ Overlord นะครับ เอา Overlord ก็ร้อยนะ ก็ค่อยๆเก็บไป patch มานับอะไรมาเราก็ค่อยๆทำเนาะ อ่า ตึ๊ดๆๆเก็บผสมไปนะฮะ ก็ได้ค่า status ประมาณนี้นะครับ ใครไม่ทันก็กด pause ดูเอานะฮะ ต่อไปก็จะเป็น Alternate K นะครับ เอา Awake Aura นะฮะ ผมจะพวกนี้ยังไม่ได้ทำเลย ยังไม่ได้ยังไม่มีแม้แต่ออร่าด้วยซ้ำนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราเน้นฟาร์มก่อน เราเน้นสายฟาร์มนะ อ่า เดี๋ยวผมจะทำขึ้น stage สามกับสี่ มันจะบวก อ่า ขึ้นมาเยอะนะ อันเนี้ยช่อง stage สามเนี่ยบวกแปด ช่องนี้บวกอีกสิบเลยนะ เยอะมากนะ รวมกันเป็นคีสิบแปดเลยนะตอนใช้ แล้วก็เพิ่มจาก status เดิมด้วยนะ อ่า อันนี้บวกเจาะแปด อันนี้บวกเจาะอะไร อันนี้เป็นบวก amp หมูอันนี้อ๋อมันมีเจาะด้วยนะครับนะ เดี๋ยวแจ๋วอยู่ บวกทั้งเจาะและมีบวก amp ด้วยนะฮะ เรียกว่าเหมาะมากนะครับ สำหรับฟาร์มอันนี้ถ้าเต็มเราจะได้ amp เก้านะฮะ แล้วก็อันนี้ถ้าเต็มเราจะได้ amp อ่าเจาะเกราะอีกสิบสองนะครับ ดีมากเลยนะฮะ อ่า แล้วก็ต่อไปขอเป็นอ่า Shift K นะครับ ก็จะเป็น Awake Battle Mode นะฮะ แล้วก็จะเป็นพวก Transcendent Skill ก็ถ้ามี Overlord เยอะอย่างที่เมื่อกี้ผมเปิดนะ ก็จะปลดล็อกค่าความสามารถที่อยู่ด้านใน skill ขึ้นมาอีกนะครับนะ ก็จะบวก damage มาอีกเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็ skill สาย bat สามก็เรียงตามนี้นะครับ อันนี้ที่ผมมาแบบนี้เพราะว่า ฟาท่านเนี่ยมันบวกสามกระบวนท่ามันก็บวกเยอะแหละบวกแรงแหละ แต่ว่า อืมผมถ้ามองพูดถึงเรื่องมองจังหวะการใช้เงี้ย ใครจะไปหมุนหมุนอยู่ในวอลสามทีถ้วน กว่าจะฟาท่านได้ทีนึงเนี่ยมันก็ยากแล้วนะ ถ้าไม่มีคนจับเนี่ย การจะได้ฟาท่านครบสามทีนี่ผมว่ายากมากอะแล้วกว่ามันจะง้างเนี่ยสองวินะครับฟาท่านหนึ่งที ผมก็เลยคิดว่าเออ งั้นใช้สูตรให้ครบแล้วทุบไปแล้วเราใช้ตีทุบคีบวกทีละเก้าดีกว่านะ ทั้ง A ทั้ง B นะครับ ก็อาจจะมีประโยชน์มากกว่านะ ผมมองว่า จริงๆ เดี๋ยวบางคนจะไม่ต้องใช้ B ก็ได้นะ อืมไม่ต้องใช้ B แล้วก็เป็นเน้นแค่ A พอ A เต็มแล้วไปใส่ฟ้าท่าน อันนี้ก็ได้นะ แล้วแต่คน แล้วแต่คนหรือบางคนเล่นกันก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรผิดทั้งนั้น อ่า ต่อไปก็จะเป็นเลเวลปีกนะครับ เลเวลปีกก็ได้ status เนาะ อันนี้ก็ได้เลเวลสามร้อยแล้วเก็บมานานมาก ผมไม่ได้แบบรีดันนะฮะ ก็เก็บเรื่อยๆนี่แหละเต็มวันไหนก็วันนั้นนะฮะ อันนี้ก็ crit สิบนะ ผมจะใช้เป็นเดดโบอัพผมสายฟาร์มก็อันด้านนี้แล้วกัน แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นอ่า Ignore Resist Damage ก็เป็นฝั่ง wall นะ ฝั่ง wall ก็อัพประมาณนี้นะครับ แต่จริงอ่ะ ถ้าเอาแบบว่าดีๆหน่อยนะ ผมจริงๆควรอัพด้านนี้นะ ควรจะอัพ resist เพราะว่าเวลาที่ Force Shield ไปลง wall อันเนี้ยมันจะส่งผลที่เยอะมากเลยนะ มี resist ดง resist down ด้วยนะครับ ช่วยจังหวะเอาตัวรอดได้เยอะนะฮะ จริงๆนี่นี่คือแบบอันเนี้ยน่าจะเหมาะกับพวกสายที่โตเก็บมากกว่านะ ก็เดี๋ยวอนาคตเนี่ยอาจจะรีออกนะครับน่าจะรีออก ก็ค่อยว่ากันนะครับอีกทีหนึ่งก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดของสวมใส่ Naofumi นะฮะ ก็น่าจะพอใช้เป็นแนวทางได้บ้างนะครับนะ ลองไปจัดประยุกต์กันดูอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม